สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามา ปลูกหมากสก็อตนะครับ หมากสก็อตนี่เป็น ผักนะครับ เป็นพืชล้มลุกนะครับ ที่ กินแบบ เอาหน่วยอ่อนมันมากิน ลวกลวกกินนะครับ ลวก หนึ่งกินหนึ่งใส่ปลาใส่หยังก็ได้ หมากสก็อตนี่ ให้ผลผลิตดีนะครับอ่ะมื้อนี้สิมาปลูกนะครับ ปลูกเบิ่งว่า สิใช้เวลาโดนปานใดในการ ให้ผลผลิตนะครับ ว่า อายุเพิ่นจักเดือนจักมื้อจักหยังจั่งซี้นะครับ ที่สิให้ ออกดอกออกผลนะครับ มื้อนี้ เป็นวันที่สิบเก้าเดือนธันวาคม ปีหกสามนะครับ หมายไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิปลูก ลงดินนะครับ ในมื้อนี้นะครับ นี่นะครับ ดินก็เตรียมแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ดินก็เตรียมแล้วปลูกแกมกันนี่ละนะครับ เอาลงไปเลยนะครับ ถมเลย ผมมีอย่างไรครับ นี่เขาถมซ้ำนี่พ่อ นะครับ ถมไว้แค่นี้ แล้วก็ ปกไว้ นะครับ ปกไว้ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ต้นหนึ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งต้น อันนี้ต้นที่สองครับ นี่นะครับ ต้นที่สอง หมากสก็อตนะครับ สก็อตพันธุ์ดีเลยนะครับ ถมนะครับ ถม นี่ ถมไว้ สองแล้วครับ อันนี้ต้นที่สาม ผมก็บ่เคยปลูกจักเทื่อนะครับ แต่ว่าหลานชายปลูกอยู่ประจำครับ ปลูก ขายเมล็ดมันนะครับ หลานชายเนี่ยปลูกขายเมล็ดมัน พอพื้นผมนี่ผม มีแต่เคยกินครับ เพราะท่านเคย ปลูกจักเทื่อ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ปลูก นี่นะครับ อ้าว โอเค เดิมที่แล้ว เพิ่นพากันปลูกเนี่ยเพิ่นสิใส่อันนั้นเด้ครับ ใส่ พยางสีดำนะครับ พยางคุ้ม พยางคุ้มหญ้าพร้อม บังคับหญ้าอ่ะ นี่นะครับ ดินทรายนะครับเนี่ย บ่รู้ว่ามันสิดีว่ามันสิแน่นสิแก่นส่ำใด นี่นะครับ ถมไว้ แล้วก็เอาฟาง ปกๆไว้จักหน่อย เวลารดน้ำมันจั่งสิบ่ กระทบกระเทือนหลายนะครับ โอเค ยังอีกหลุมหนึ่งครับยังอีกต้นหนึ่ง หนึ่งสองสาม เอานี้แล้วกัน เอาหลุมนี้แล้วกัน นะครับ นี่นะครับ นี่ ถมเลยนะครับ เชือบ เรียบร้อยครับ ปลูกแล้ว ที่นี่ก็เอาฝุ่นมาใส่ครับ ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำนะครับรดน้ำเรียบร้อยแล้วครับ มาเบิ่งกันครับว่า สองสามมื้อนี่สิเป็นจั่งใด คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับหมากสก็อตนะครับ พอไม่คลิปต่อไปครับจะมาอัปเดตสู่พี่น้องในเบิ่งเรื่อยๆอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ